วันก่อนแพรทำลอนไม่ใช้ความร้อนสำหรับนอนหงายใช่ไหมทุกคน แล้วมีเพื่อนๆคอมเมนต์ว่านอนตะแคงไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยมาจัดให้แล้วนะคะ มาทำลอนไม่ใช้ความร้อนแบบนอนตะแคงข้างกัน จริงๆก็อยากรู้ว่าแบบไหนมันสวยกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย ใช้ยางสีขาวพีว่าด้วยนะ มัดแน่นยังไงก็ยังถนอมผมโอเคทุกคนเดี๋ยวแพรจะหันหลังแล้วเริ่มดึงแบบนี้เลยนะ มันค่อนข้างติดนิดนึงนะ ออกแรงหน่อย โอเค ดึงออกมาปื๊ดปึ้ง Oh my god Oh my god ทุกคนมันแบบผมเงาเด้งดึงดังเลยอะลอนดูสวยแบบเป็นธรรมชาติมากเลยอะทุกคน แล้วก็เราไม่ได้ใช้ความร้อนเลยนะแพรนอนไปประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะ ตื่นมาก็ได้แบบนี้เลย แต่ว่าสำหรับแพรนะ รู้สึกว่านอนตะแคงข้างเนี่ยมันก็สะดวกดีนะ แต่มันนอนได้แต่ตะแคงอะบางทีอยากนอนหงายก็คือหงุดหงิดมาก ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็แพรจะใช้เป็นตัวน้องเซรั่มนะคะ ผมจะได้ไม่พันกันเนาะ ใช้ประมาณ 2 ปั๊มก็พอนะคะ แล้วก็ชโลมไปที่ปลายผมที่แห้งๆ ถ้าใครที่อยากมีผมเงาแบบแพรนะคะ ก็คือใช้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ตื่นมาก็ใช้อีกนะคะ ก็จะได้ผมผิวๆ สวยๆ แบบนี้เลย คลิปหน้าอยากให้แพรมาลองทำ